ก็หลอกตัวเองมาตลอดอะว่าต้องทำได้
เช้าแล้วตื่นได้แล้ว อาบน้ำเสร็จแล้วก็ลงไปกินข้าวด้วย
เฮ้ย ใครวะ
เอ้า มากินดิ เดี๋ยวก็ไปทำงานสายอีกอะ อยู่นิ่งๆสิ
เฮ้ย ไปด้วยเลยเหรอ
อ่ะ เที่ยงละ กินเยอะๆนะ กินสิ
เอาจริงดิ ทำไมต้องมาเหนื่อยแบบนี้วะ ทำไปมันจะได้อะไรขึ้นมา เพื่ออะไรอ่ะ ไม่เห็นเข้าใจเธอเลยวะ แต่จะว่าไป มันก็ไม่ได้แย่นะ ก็หลอกตัวเองมาตลอดอะว่าต้องทำได้
ไม่เป็นไรนะ ลองนึกถึงสิ่งที่เธอทำได้ โดยที่ไม่มีมันดูดี เดี๋ยวเราจะอยู่ข้างๆเธอเอง
ขอบคุณนะ